ท้องฟ้าใกล้จะค่ำ ฮะ มาดูบ้านของคุณยายขายหอยนะทุกท่าน ฝากธนาคาร <coughs> โอ้ บ้านคุณยายนี่ เห็นว่าเมื่อเช้านี่ เหล็กไม่พอวิ่งไปซื้อเหล็กกันนะทุกท่าน อ่ะ มาดูนะ บ้านหลังนี้นะท่านผู้ชม เป็นยังไง โอ้ บ้านหลังนี้ สรุปมันมีกี่ต้นนี่ บ้านหลังนี้นี่ มารีวิวตอนค่ำนะทุกท่าน นี่มีเสาที่เขากำลังทำเพิ่มอยู่ รู้สึกว่าเขาสั่งเสามาแล้วมันยาวเกินนะ ไอ้มุกข้างหน้านี่เขาก็เลยตัดออกนะ เพิ่นตัดออก เพิ่นตัดเสาตัดอะไรออก มีการขุดเพิ่มอีกข้างหน้า อันนี้มุกหน้าหรือเปล่า หรือว่าไม่แน่ใจ หรือว่าเห็นได้ข่าวว่าสั่งเสามาเพิ่มอีกนะนี่ มีเสาเป็นเสาเหล็กนะ ที่ยังไม่ได้ใช้งาน นี่เป็นเสาเหล็กนะท่านนี่ เสาเหล็กอีก สอง สี่ อีกสี่ต้น เสาเหล็กอีกสี่ต้นนะ เสาปูนก็เหลืออีกสองนะฮะ โอ้ พอขึ้นโครงแล้วก็ดูสวยอยู่นะทุกท่าน โอเคอยู่นะ ทรงสวย ทรงสวยดีอยู่ อันนี้เพิ่นเทรินไว้แล้วนี่ เทรินไว้แล้ว สองเสา อันนี้น่าจะเป็นมุกหน้าหรือเปล่า หรือจะต่อมาข้างหน้าอีก หรือว่าเปลี่ยนใจไม่ทำต่อมาถึงนี่แล้ว เห็นตอนแรกบอกว่าจะทำมุกหน้ามาถึงติดกับถนนเลย อาจจะเปลี่ยนใจว่ามุกหน้าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ บ้านของคุณยาย โอ้ แม่บอกว่าเพิ่นไม่ได้ใส่ ก็ว่าอยู่ ถ้ามันมีเพิ่มมาอีก มันจะเป็นยังไงทรงบ้านก็ว่าอยู่ มันมีมุกหน้ามาตรงนี้ แล้วมีมุกหน้าอีก มันจะไม่ใช่อะนะ มันจะไม่ใช่บ้านแล้ว มันจะเป็นขั้นบันไดแล้วบัดนี้ เอา สรุปก็คือบ้านคุณยาย แกมุกหน้าแกถึงตรงโน้นนะทุกท่าน แกเว้นเอาไว้จอดจักรยานนิดหน่อยตรงนี้ นี่ แกเว้นเอาไว้ตรงนี้หน่อยนึง ผมก็งงอยู่ตอนแรก เอ๊ะ ยังไง มีเสาปูน แล้วก็มีเสาเหล็กอีกข้างหน้าอีก งงมากเลย ตอนนี้เข้าใจแล้วทุกท่าน ก็คือสั่งเสามาผิด สั่งเสาเหล็กมาเพิ่ม เสาเหล็กนี่อาจจะเอาไปทำคอกวัวไป ทรงมันก็โอเคอยู่นะ ทรงได้อยู่ทุกท่าน ทำไมเขาใส่แปตรงนี้สองอันเนาะ ไม่ เป็นเพราะอะไรทุกท่าน เขาใส่แปตรงนี้สองอัน เรียงกัน หรือว่าเขาวางไว้เฉยๆ ไม่ได้เชื่อม หรือว่าเขาเชื่อมแล้ว มีใครบอกผมได้หน่อย ตอบผมที ใส่แปทำไมสองอัน ตรงนี้นะ ปกติผมไม่ค่อยเห็นใครเขาใส่กันนะ หรือว่าอาจจะเป็นช่างแบบแล้วแต่ช่างเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นช่างเขาทำแบบนี้นะท่าน ส่วนเชิงชายด้านข้างเนี่ย เพิ่นก็เชื่อมใส่ตัวนี่เลยนะท่าน เชื่อมใส่ตัวจันทันมันเลย นี่เลย แข็งแรงแบบนี้ แข็งแรงดี แต่เวลาผมทำเนี่ย ผมจะไม่เอาเหล็กตัวจันทันเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะทุกท่าน เพราะว่าผมเอายิงใส่แปเลย เพราะมันจะประหยัดเหล็ก มันจะประหยัดเหล็กกว่า อันนี้เพิ่นก็ทำในสูตรมาตรฐานแล้วมั้ง แข็งแรงแบบ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยคือแข็งแรงนะทุกท่าน แต่ว่าจะเปลืองเหล็กนิดนึงนะ เพิ่นก็ทำดีอยู่ อันนี้เพิ่นบอกว่าเหล็กไม่พอนะ ก็เลยเมื่อกี้ก็เลยไปสั่งเหล็กเพิ่มเป็นเหล็ก น่าจะเป็นเหล็กขึ้นชั้นละมั้งนี่ ไม่ได้เหล็กตกเกรดนี่ เห็นบอกว่าเหล็กแปไม่พอ เมื่อวานช่างได้หยุดครึ่งวัน เพราะว่าเหล็กหมด โอ้ บ้านหลังนี้ไปซื้อเหล็กหมดไป 10,000 กว่าบาทแล้ว แกไม่ได้สั่งเหล็กตกเกรดนะท่าน แกไปเอาเหล็กขึ้นชั้น เหล็กขึ้นชั้น แต่ว่าไปเอาร้านที่มัน ผมไปซื้ออะไร ร้านถูกๆก็แหละ เหล็กขึ้นชั้นเขาถูกอยู่นะ อ่ะ เบื้องต้นก็โอเค สวยนะทุกท่าน ช่างเพิ่นทำแบบงานละเอียดดีนะ งานเพิ่นทำละเอียดดีนะ งานแบบละเอียด ละเอียดยิบเลยนะทุกท่าน สังเกตดูว่าปลายเหล็กของเขาเนี่ยจะปิดรูไว้หมดเลย จะไม่มีรูให้เห็นเลย เขาจะปิดรูด้วยเหล็กนะ เอาเหล็กมาปิดรูนะ แต่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้ปิดรูนะทุกท่าน ผมเอาไม้ฝาปิดรูแทนเลย ผมไม่ได้เอาเหล็กนะมาปิดรู เพราะว่าเรายิงเชิงชายยังไงมันก็ปิดอยู่ดีอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นความละเอียดของเขา ละเอียด ละเอียดมาก เพราะเรายิงเชิงชายมันก็ปิดรูอยู่ดีนะ เอาเชิงชายเนี่ยมาปิดรูเลย เดี๋ยวรอดูว่าตอนที่เขายิงเชิงชายเขายิงยังไง ถ้าเกิดเขายิงทับใส่ตรงที่เขาปิดรูก็ไม่รู้เขาจะปิดรูไปเพื่ออะไรนะ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ช่าง แต่ด้านข้างเนี่ยปิดรูเนี่ยโอเคอยู่ถูกต้องอยู่ แต่ว่าตรงปลายหัวกับท้ายเนี่ยเขาปิดรูไป แล้วเอาไม้ฝาไปทับอีกทีหนึ่งมันก็อาจจะเสียเวลา นะ แต่เดี๋ยวก็รอดูเขาทำไปเรื่อยๆเขาอาจจะมี แนวทางทำของเขาไปนะทุกท่านเราก็อาจจะยังไม่เคยเห็น เห็นไหมนี่เขาปิดรูเนี่ยเห็นไหม เขาปิดรู นี่เห็นไหมเขาปิดรูตรงนี้โอเคอยู่นี่ปิดรูเพราะว่ามันไม้ฝามันยาวไม่ถึง มันยาวไม่ถึงด้านล่างนี่เห็นไหมสังเกตดูเห็นไหม ไม้ฝามันยาวไม่ถึงด้านล่างเขาก็เลยต้องปิดรู แต่ตรงหัวกับท้ายนี่ปิดรู ด้วยนี่มันจะแปลกๆอยู่ เพราะว่าถ้าไม่ปิดรูเนี่ยนกมันไปทำรัง เหมือนที่ผมทำตรงนู้นแหละผมก็ปิดรูไว้ในส่วนที่ไม้ฝามันไม่ทับ ตรงไหนที่ไม้ฝาทับเราก็ไม่ต้องปิด ก็สวยงาม นะทุกท่าน
บานะยาเยกิเนี่ย บอก เก่งยิ่งคือมันก็ลูก ราเซล จอกมันกลัวจอท่วง
ส่งสวยนะทุกท่าน
โชคอีรอก เป็นคนกลัวอะไร พ่อมฮับ
<coughs> นี่เหล็กเพิ่นสั่งมาเพิ่ม นี่มุกหน้ามาถึงตรงนี้ข้างหน้านี่ก็เป็นที่จอดรถได้หนึ่งคัน จอดรถยนต์ได้หนึ่งคันในตรงนี้ โอ้คุณยายทำเสร็จแล้วผมอาจจะถอดแล้วมั้งนี่โซลาร์เซลล์นี่ให้ของ คุณยายให้คุณยายติดเอา ติดด้านหน้าด้านอะไรเอา โซลาร์เซลล์เพราะตัวนี้ มันส่องสว่างก็ให้คุณยายใส่แทนไป ใส่ตรงนี้ของคุณยายนี่ใส่ข้างหน้าใส่ตรงไหนก็แล้วแต่ โซลาร์เซลล์เนี่ยมันสว่างบ้านคุณยายแล้วก็ไปสว่างบ้านเราไป โอเคทุกท่านเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่มันสว่างอีกทีนึง นี่เหล็กที่เลยมาตัวนี้นี่ เขาทำมาเลยเพื่ออะไรไม่รู้นะท่านผมเห็นช่างหลายๆคนเขาชอบทำเลยนะ มันเปลืองเหล็กเฉยๆนะในความคิดผมนะ เขาทำมาเลยเอาไว้ ไอ้เหล็กท่อนล่างเนี่ยนะ ผมเห็นช่างหลายๆคนเขาทำมาเลยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยข้างล่างนี่มันแค่เลยออกมาเพื่อเปลืองเหล็กเฉยๆเลยไปหน้าแล้วก็หลัง บ้านผมก็เหมือนกัน เขาทำมันเลย แต่ว่าหลังที่เขาทำบ้านผมเนี่ย เขาจะค้ำข้างบนเอาไว้ มันก็ยังพอมีประโยชน์ แต่ข้างล่างนี่เขาไม่ได้ค้ำไม่ได้อะไร เขาอาจจะค้ำทีหลังก็ได้ แต่ถ้าเขาไม่ได้ค้ำนี่มันไม่มีประโยชน์เลยนะนี่ ไอ้ตัวนี้นะ ไอ้เหล็กที่มันเลยออกมาเส้นหนึ่งข้างล่างนี่ หรือว่าเขาเอาไว้ยิงไม้ฝาให้มันดูสวยเฉยๆ ก็ลองรอลุ้นกันต่อไป อาจจะทำไม่เหมือนกันนะ ทรงแต่ละช่าง อาจจะคล้ายๆกัน แต่อาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะ ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่เวลาผมทำเนี่ย อันไหนที่มันไม่จำเป็น ผมจะตัดออกหมดเลย โอเค สวยงามนะ ดูแล้วมันมาตรฐานดีนะ มันดูแข็งแรงดีนะ แข็งแรงกว่าที่ผมทำอีกนะทุกท่าน ผมทำเนี่ย ผมตรงไหนผมไม่สำคัญเนี่ย ผมตัดเอาหมดเลย ไม่ได้ใส่ ไอ้ข้างๆในเหล็กจันทันใหญ่ๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่ ผมเอาเหล็กแปใส่เลย เอาแปนี่ใส่เป็นยิงเชิงชายเลย มันเป็นในลักษณะแบบนี้ นี่ มันบ้านผมเนี่ย เอาเหล็กแปทำเป็นตัวยิงเชิงชายไปเลย มันจะประหยัดเหล็กอะนะ มันจะประหยัดเหล็กไปเยอะ แต่ว่าแล้วแต่ช่างนะ อันนี้คือไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ถ้าทำแบบเขาได้ก็คือดี มันแข็งแรงนะ นี่ เอาตัวยิงใส่แปตัวนี้เลย นี่ ยิงใส่แปตัวนี้เลย ทำเป็นตัวเชิงชาย ไม่ต้องใส่ตัวจันทัน เอา ส่วนตรงปลายมันน่ะ เขาก็มีการแบบ ไอ้นี่นะท่าน มีการปิดรู แต่ของผมเนี่ยใช้ไม้ฝาในการยิงเชิงชายปิดรูแทนเลย เห็นไหม มันก็จะไม่มีรูเหมือนกัน หนูนกอะไรก็เข้าไปทำรังไม่ได้ เพราะมันปิดรูอยู่แล้วไง เห็นไหม มันลักษณะเหมือนกันนะ แต่ว่าชื่นชมนะ ทีมงานช่างเขาทำคุณภาพดีนะ แม้กระทั่งปิดรูปิดอะไรไม่มีรูเลยนะ โอเคมากเลยนะครับ ช่างแบบมืออาชีพดีนะ ปิดรูเสานี่โอเคเลย ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ